ผมรู้สึกเหมือนอยู่ที่สุดขอบโลก และกำลังมองไปยังความโกลาหลอันยากจะหยั่ง ของค่ำคืนนิรันดร์ เอช พี LOVECRAFT สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ Board Game World กับผมวัดทีวีมั้งนะครับ รายการนี้จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจบนโลกของบอร์ดเกม ในรูปแบบของพอดแคสต์และก็ติดตามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Tabletop Games ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นบอร์ดเกมออกใหม่หรือรายการผจญภัยสวมบทบาทของ ดี แอนด์ ดี ได้ที่ bgn Squad ใน YouTube นะครับ ใน episode นี้ของ Board Game World จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเรื่องราวของนักเขียนนิยายผู้บุกเบิกแนวทางความสยองขวัญระดับจักรวาลอย่าง เอช พี LOVECRAFT ซึ่งงานเขียนของเขาทุกวันนี้ก็ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจ และก็เป็นแนวทางของผลงานสยองขวัญในยุคใหม่อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ในสื่อของวรรณกรรมนะครับ แต่ว่ายังรวมไปถึงสื่อภาพยนตร์ วิดีโอเกม แล้วก็บอร์ดเกม ยังไม่รวมถึงสื่อบันเทิงอื่นๆอีกมากมาย แต่ว่า เอช พี LOVECRAFT เขาเป็นใคร อะไรคือความสยองขวัญแนว Lovecraftian และมีบอร์ดเกมอะไรบ้างที่น่าสนใจในธีมนี้ เราจึงอยากจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักและพบกับมนต์ขลังของนักเขียนผู้นี้กันครับ และเรายังหวังว่าคุณผู้ฟังจะยังคงสามารถรักษาสติตัวเองไว้ได้จนจบ โดยไม่เป็นบ้าไปซะก่อนนะ <laughs> เอช พี LOVECRAFT หรือชื่อจริง Howard Philip LOVECRAFT เขาเกิดที่เมือง Providence Rhode Island ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ชีวิตของ LOVECRAFT ล้วนเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรม ในตอนที่เขาอายุได้ สาม ขวบ พ่อของเขา วินฟิลด์ สกอตต์ LOVECRAFT ก็ถูกนำตัวไปรักษากักตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เป็นเวลานานถึง ห้า ปี ด้วยโรคซิฟิลิสขึ้นสมอง ก่อนจะเสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด และเพราะแบบนี้ในวัยเด็กของ LOVECRAFT เขาจึงต้องอาศัยอยู่กับครอบครัวของฝั่งแม่ตั้งแต่ยังเด็ก และเนื่องจากคุณตาของ LOVECRAFT เป็นคนที่ชื่นชอบในวรรณกรรมอย่างมาก ทำให้ LOVECRAFT เองจึงได้มีโอกาสอ่านหนังสือวรรณกรรมต่างๆมากมาย ที่คุณตาของเขาได้เก็บสะสมไว้ โดยมีนวนิยายแนวโกธิกของนักเขียนชื่อก้องอย่างเอ็ดการ์ แอลลันโป เป็นสิ่งที่เขาโปรดปรานและยกย่องเป็นพิเศษ แต่ความสุขย่อมอยู่ได้ไม่นาน เพราะต่อมาในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ คุณตาของ LOVECRAFT ที่เป็นเสาหลักของบ้านก็ได้เสียชีวิตลง ทำให้ธุรกิจของครอบครัวที่ประสบปัญหาอย่างหนักมาตลอดหลายปี ถึงกับพรังคืน ชีวิตครอบครัวของ LOVECRAFT จึงต้องระหกระเหินจากคฤหาสน์อันฟูฟ่องไปสู่ห้องพักโกโรโกโส ชีวิตที่แปรผันอย่างฉับพลันเช่นนี้ เรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อจิตใจของสองแม่ลูก LOVECRAFT เป็นอย่างยิ่ง และชีวิตหลังจากนั้นของ LOVECRAFT ก็ไม่ได้ง่ายนะ ในช่วงปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด มีบันทึกว่า LOVECRAFT ต้องประสบปัญหาทางจิตใจอย่างหนัก จนถูกบังคับให้ต้องออกจากโรงเรียนไปก่อนที่จะเรียนจบ ในขณะที่แม่ของเขาที่ยังสะเทือนใจกับโศกนาฏกรรมที่เกิดก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่สู้ดีนัก LOVECRAFT เข้าสู่วงการนักเขียนอย่างเป็นทางการได้จากเหตุการณ์ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ที่เขาเขียนจดหมายไปด่านิตยสารที่ลงผลงานของนักเขียนนิยายรักอย่างเฟร็ดแจ็กสันด้วยทักษะการเขียนและการด่าเป็นบทกลอนที่น่าสนใจทำให้คุณเอ็ดเวิร์ด เอฟ ดาสประธานสมาคมนักข่าวสมัครเล่น ยู เอ พี เอ เกิดความสนใจในตัวของชายคนนี้และตัดสินใจที่จะดึงเข้ามาร่วมงานด้วย โดยผลงานขึ้นชื่อในตอนแรกของ LOVECRAFT ที่ผู้อ่านหลายคนในปัจจุบันจะรู้จักกันก็คือผลงานสั้นที่มีชื่อว่าเดกอนที่ได้ออกตีพิมพ์ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ซึ่งเรื่องสั้นเดกอนเป็นผลงานที่ในภายหลังจะถูกรวมเข้ากับจักรวาลตำนานคาทูรู แต่ว่าในปีเดียวกันคุณแม่ของเขาก็ถูกพาไปกักตัวรักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการป่วยทางจิตก่อนที่จะเสียชีวิตลงในปี หนึ่งเก้าสองหนึ่ง แบบเดียวกันกับพ่อของเขาเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้ LOVECRAFT ถึงกับจิตตกเป็นอย่างมาก และโศกนาฏกรรมที่ว่าก็เหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด ในปี หนึ่งเก้าสองสี่ LOVECRAFT ได้แต่งงานกับหญิงสาวที่มีชื่อว่าโซเนีย ฮาฟกรีนและตัดสินใจย้ายไปอาศัยอยู่ด้วยกันที่บรูคลินนิวยอร์กแต่หลังจากนั้นไม่นานธุรกิจของครอบครัวที่นำโดยโซเนียกรีนก็ประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักจนต้องปิดตัวทำให้เธอถึงขั้นล้ม LOVECRAFT จึงต้องพยายามทำงานอื่นเพื่อมาเกื้อหนุนครอบครัวแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จมากนักด้วยปัญหาทางการเงินที่สาหัสทำให้โซเนียภรรยาของ LOVECRAFT ต้องย้ายออกเดินทางไปหางานใหม่จากที่อื่นในขณะที่ตัว LOVECRAFT เองที่ยังปักหลักอยู่ที่นิวยอร์กก็ต้องย้ายที่อยู่ไปอาศัยอยู่ในเขตเรดฮุกของบรูคลินที่ตอนนั้นกำลังเต็มไปด้วยผู้อพยพจากชาติพันธุ์ต่างๆแต่ก็เหมือนโชคชะตากลั่นแกล้ง LOVECRAFT ได้ถูกคนท้องถิ่นปล้นห้องพักจนหมดบ้านเหลือเพียงแค่ความว่างเปล่าจนทำให้ LOVECRAFT เกิดความคับแค้นใจจนถึงกับเขียนผลงานอย่าง The Horror of Red Hook ที่มาพร้อมคำบอกเล่าของตัวละครที่กล่าวถึงความผิดพลาดในการมาที่นิวยอร์กที่ที่เขาหวังจะพบสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจแต่กลับพบเจอเรื่องเขย่าวขวัญและการกดขี่ที่หวังจะทำลายเขา สุดท้าย LOVECRAFT จึงตัดสินใจที่จะย้ายกลับมาที่เมือง Providence บ้านเกิดของตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก และรังสรรค์ผลงานใหม่ที่ประกอบร่างเข้าจากประสบการณ์ที่ผ่านมารวมกับเรื่องราวในความฝันของเขาจนกลายเป็นผลงานสุดโด่งดังที่มีชื่อว่า The Call of Cthulhu The Call of Cthulhu เป็นผลงานเรื่องสั้นของ LOVECRAFT ที่บอกเล่าถึงเรื่องราวของตัวเอกที่บังเอิญไปค้นพบเอกสารของญาติผู้ล่วงลับไปอย่างปริศนาที่เมื่อยิ่งอ่านกลับพบเจอเรื่องราวความจริงอันบ้าคลั่งของลัทธิวิปลาสผู้บูชาคาทูรูเทพลึกลับซึ่งเป็นเพราะผลงานชิ้นเอกชิ้นนี้นี่เองที่ทำให้จักรวาลคาทูรูของ LOVECRAFT ถือกำเนิดขึ้นมาได้และยังก่อให้เกิดหมวดหมู่สยองขวัญหมวดหมู่ใหม่ขึ้นมาอย่าง Lovecraftian Horror หรือ Cosmic Horror Lovecraftian Horror คือเรื่องราวความสยองขวัญที่จะเล่นกับความไม่รู้ของมนุษย์ เพราะความไม่รู้จะสร้างจินตนาการที่น่ากลัวที่สุดเกินกว่าที่เราจะหยั่งถึงได้ ซึ่งตัวเอกของเรื่องราวแนวนี้มักจะต้องพบเจอกับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่จากต่างดาว หรือต่างมิติที่เกินกว่าความเข้าใจของตนเอง และสุดท้ายก็มักจะจบลงที่ความบ้าคลั่งและวิปริตเสียสติอยู่เสมอ โดยสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏในแนว Lovecraftian Horror นั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างไม่ชัดเจน หรือมีความแหกไปจากรูปร่างของสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์อย่างเรานั้นรู้จัก มักจะมาในรูปร่างที่เต็มไปด้วยหนวดระยางและความบิดเบี้ยวอันน่าสะอิดสะเอียนที่ทำให้ทุกคนที่ได้พบเห็นได้รับรู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของพวกมัน ไม่สามารถจะใช้ชีวิตดังคนปกติได้ เพราะถือว่าได้เปิดประตูสู่ความรู้ต้องห้ามเข้าให้แล้ว ในปัจจุบันนี้นะครับผลงานของ LOVECRAFT เนี่ยก็ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สร้างสรรค์สื่อสยองขวัญยุคใหม่เป็นจำนวนมาก ตัวอย่างเช่น ทางฝั่งเอเชียเราก็มีนักเขียนมังงะสยองขวัญชื่อดังของญี่ปุ่นอย่างอาจารย์จุนจิอิโต้เองเนี่ยแกก็เป็นแฟนผลงานของ เอช พี LOVECRAFT และผลงานมังงะหลายเรื่องของแกเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากการเล่าเรื่องมาอย่างชัดเจน หรือ วิดีโอเกมอย่าง Bloodborne ของค่าย From Software นี่ก็ชัดเจนมากเรื่องอิทธิพลและแรงบันดาลใจที่ได้รับมาจากตัวผลงานของ เอช พี LOVECRAFT ทั้งการออกแบบดีไซน์สัตว์ประหลาดต่างๆในเกมที่น่าสะอิดสะเอียน หรือเนื้อเรื่องของกลุ่มตัวละครที่พยายามจะเพิ่มดวงตาเข้าไปยังสมองเพื่อรับความรู้ต้องห้ามจนเสียสติต่างๆนานา นี่ยังไม่รวมว่ามีวิดีโอเกมอื่นๆอีกกี่เกมครับภาพยนตร์อีกกี่เรื่องหรือสื่ออื่นๆอีกเท่าไหร่กันที่ได้รับแรงบันดาลใจและอิทธิพลมาจากงานเขียนของ เอช พี LOVECRAFT แล้วทางฝั่งของบอร์ดเกมเราล่ะมีบอร์ดเกมอะไรบ้างที่ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่าใช้ธีมตำนานคาทูรูของ เอช พี LOVECRAFT เป็นธีมหลักที่มันน่าสนใจในวันนี้ผมจึงอยากจะมาป้ายยาสองบอร์ดเกมในธีมของตำนานคาทูรูให้คุณผู้ฟังได้รู้จักและอยากเล่นกันครับแต่จะเป็นเกมอะไรเรามาเริ่มกันเลยครับ มากันที่เกมแรกอย่าง Unfathomable บอร์ดเกมแนวร่วมมือแต่ว่ามีหักหลังกันครับสำหรับผู้เล่น สามถึงหก คน ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับบทเป็นผู้โดยสารและลูกเรือของ เอส เอส Atlantica ที่กำลังมุ่งหน้าสู่เมืองบอสตันแต่ทว่าในทุกๆคืนทุกคนบนเรือกลับมีฝันร้ายอันแปลกประหลาดและยังมีข่าวลือสะพัดไปทั่วถึงสิ่งมีชีวิตลึกลับที่กำลังไล่ตามเรืออยู่ใต้ทะเลเหตุการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นเมื่อมีการค้นพบศพคนตายในห้องโบสถ์ของเรือพร้อมสัญลักษณ์อันแปลกประหลาดถึงพิธีกรรมบางอย่างดูเหมือนว่าเรือ เอส เอส Atlantica เนี่ยจะไม่ปลอดภัยอย่างที่คิดในการเล่นเกมนี้จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายครับคือฝ่ายมนุษย์กับฝั่ง Deep Ones โดยภารกิจของฝั่งมนุษย์ก็คือการร่วมมือกันทำภารกิจเพื่อปกป้องเรือจากเหตุการณ์อีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดทั้งเกมโดยการใช้ความสามารถของตัวละครแต่ละคนที่แตกต่างกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปพร้อมกับหาตัวผู้ทรยศที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มในขณะที่ผู้เล่นฝั่ง Deep Ones จะต้องทำเป็นเนียนกับฝั่งมนุษย์และหาทางปั่นป่วนเพื่อทำลายเรือลำนี้ให้สำเร็จ ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบบอร์ดเกมแนวแฝงตัวหักหลัง ไปพร้อมกับดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากทั้งศึกในศึกนอก Unfathomable เนี่ยจะเป็นบอร์ดเกมที่คุณควรจะได้ลองครับ เพราะว่าคนที่ร้ายที่สุดในเกมนี้ไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่เป็นเพื่อนร่วมทีมของคุณต่างหาก ต่อกันที่เกมที่ สอง กับ Cthulhu Death May Die บอร์ดเกมสำหรับผู้เล่น หนึ่งถึงห้า คนที่ผู้เล่นจะต้องร่วมมือกันหยุดยั้งเหล่าลัทธิที่หมายจะอัญเชิญ The Elder Ones มากลืนกินโลก หากพวกคุณสามารถขัดขวางพิธีกรรมของพวกลัทธิได้มากพอ ก็จะทำให้พวก Elder Ones ที่โดนอัญเชิญมาอ่อนแรงพอที่จะฆ่ามันได้ แต่ถ้าทำไม่สำเร็จแล้วก็บางทีจุดจบของคุณคงมีแต่ความบ้าคลั่งเท่านั้นที่รออยู่ จุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่เกมการเล่นที่แบ่งออกเป็นหลาย episode ครับ คือจะมีความยากและความท้าทายแตกต่างกันไปให้เราเลือกเล่น และมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยน setup เกม แต่มันยังเปลี่ยนวิธีการเอาชนะในการขัดขวางพิธีกรรมอีกด้วย รวมไปถึงตัวละครในเกมนี่ก็มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวไม่ซ้ำกัน ทำให้เกมการเล่นมีความหลากหลายไม่จำเจ แถมเกมก็ยังยากขึ้นไปอีก เพราะตัวละครของผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะมีการ์ดจิตเวช โรคทางจิตติดตัวอยู่คนละใบ ที่อาจจะกำเริบเมื่อไหร่ก็ได้ในระหว่างการเล่นมันจะนำพาคุณไปสู่ความซวย อย่างหาที่สุดไม่ได้ หรือบางทีถ้าคุณรู้จุดข้อได้เปรียบของมัน การ์ดที่เหมือนจะเป็นผลเสียเหล่านี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คุณชนะได้ ถ้าคุณกำลังแสวงหาความตาย และความยากที่ทำให้คุณแทบบ้า แต่ได้แอคชั่นมันๆ พร้อมด้วยตัว miniature เหล่า monster จากตำนานคาทูรูของ เอช พี LOVECRAFT ที่เรียกได้ว่างามหยดย้อย Cthulhu Death May Die ก็จะเป็นบอร์ดเกมที่ผู้รักในผลงานของ เอช พี LOVECRAFT ไม่ควรพลาดครับ โฮเวิร์ด ฟิลิป LOVECRAFT เสียชีวิตในวันที่ สิบห้า มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยโรคมะเร็งลำไส้เล็ก เป็นจุดจบที่น่าเศร้าสำหรับนักเขียนหนุ่มผู้นี้ เพราะถึงผลงานของเขาในปัจจุบันจะเป็นผลงานที่อยู่เหนือกาลเวลา แต่ว่าในช่วงชีวิตสุดท้ายของ LOVECRAFT ผลงานของเขาไม่ได้เป็นที่รู้จักหรือทำกำไรได้มากขนาดนั้น การเสียชีวิตไปทั้งที่ไม่มีใครรู้จัก และก็ไม่มีเงิน กว่าผลงานของเขาจะเป็นที่ประจักษ์ของคนหมู่มากก็คือหลังจากที่เขาจากไปแล้ว จักรวาลตำนานคาทูรูของ เอช พี LOVECRAFT เกิดขึ้นได้ นอกจากด้วยฝีมือปลายปากกาของเขาแล้ว มันยังต้องขอบคุณเพื่อนของเขาอย่างออกัส เดอเลตผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์ Arkham House ที่ได้รวบรวมผลงานเรื่องสั้นทั้งหมดของ เอช พี LOVECRAFT มาตีพิมพ์ และสามารถเผยแพร่ให้ผู้คนได้รู้จักจนทุกวันนี้ ผลงานของ เอช พี LOVECRAFT ก็ได้มีเหล่าผู้ที่ชื่นชอบ และรักในผลงานของเขาจำนวนมาก ที่ได้สานต่อถักทอเรียงร้อยเรื่องราวในจักรวาลของคาทูรูให้ยิ่งใหญ่และกว้างไกลขึ้นไปอีก จนทุกวันนี้ตำนานคาทูรูของ เอช พี LOVECRAFT ก็ได้กลายเป็นผลงานอันทรงอิทธิพลงานหนึ่งที่ได้สร้างแรงบันดาลใจและความเขย่าวขวัญแก่ผู้คนนับไม่ถ้วน และสุดท้ายนี้ ตราบใดที่มนุษย์ยังมีความกลัวกับสิ่งที่ตนเองไม่รู้อยู่ Lovecraftian Horror ก็จะยังคงสถิตตามหลอกหลอนสร้างความกลัวอยู่ในจินตนาการของมนุษย์เราเสมอ ตราบชั่วนิรันดร์ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Board Game World ในวันนี้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนหรืออยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเกมอะไรในตอนหน้า ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามพวกเรา bgn Squad กันด้วยนะครับ แล้วก็เรามีอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตของพวกเรานะครับที่ไม่เกี่ยวกับพวก Tabletop Game นะครับไปติดตามมาได้ในช่อง TVmunk Variety สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ